สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ inverter ใบนะครับ ตัวนี้ไม่มี เอ็ม พี พี ที ชาร์จนะ inverter ตัวนี้ ห้าพัน วัตต์ หม้อแปลงเทอร์รอย ตัวนี้ ห้าพัน วัตต์นะครับ เป็น inverter ใบไม่มี เอ็ม พี พี ที ตัวนี้เต็มแล้วนะครับ ตัวนี้โหลดอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ ห้าสิบเจ็ดจุดสอง นะครับ แรงดันแบตเตอรี่ที่จับได้ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็เต็มแล้วครับ นี่แบตแจ้งว่าเต็มแล้ว การไฟฟ้าต่อไว้เฉยๆนะครับ แต่ไม่ได้ใช้ ไม่ได้วิ่ง ตัวนี้คือใช้งานอยู่ ใช้งานกับลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี สี่ โมดูล อันนี้ไว้เปิดแอร์อย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆจะดู อันนี้ศูนย์วัตต์นะครับ ศูนย์แอมป์ ศูนย์วัตต์มาเลย เพราะว่าแรงดันอยู่ที่ร้อยเจ็ดโวลต์นะครับ ของแผ่น แผ่นตัวนี้หกแผ่น สี่ร้อยวัตต์ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ตัวนี้ตั้งไว้เต็ม ห้าสิบเจ็ดจุดห้า เขาก็จะไม่ผลิตแล้วนะครับ เพราะว่าแรงดันมันไม่ตก เพราะแรงดันมันก็จับไว้อยู่ว่ามันเต็มมันก็เลยไม่ผลิต ที่กับตัวนี้นะครับ เขาจะอ่อนกว่ากระแส ห้าสิบเจ็ดจุดสอง อันนี้ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ผมตั้งไว้ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า เขาเต็มแล้ว เขาไม่ผลิต ตัวนี้เขาก็ยังผลิตอยู่นะ พันกว่าวัตต์ ยี่สิบแอมป์ พันกว่า ยี่สิบแอมป์ แปดสิบกว่าโวลต์นะครับ โวลต์ร้อยนะ ก็ยังผลิตอยู่ เพราะว่าเปิดโหลด เปิดแอร์อยู่ ตอนนี้ก็บ่ายสองโมง บ่ายสองโมง อ๋อ แดดกำลังเปรี้ยงเลย แดดอย่าง อย่างแรงเลยครับ จะเห็นได้ว่าเขาก็ยังผลิตอยู่เนาะ พันกว่าวัตต์ แต่ตัวนี้ไม่ผลิตเลย ศูนย์ แล้วเราไปเปิดแอร์เพิ่มนะครับ ไปเปิดแอร์เพิ่มนี่ เขาจะได้ผลิต เสียดาย โอเค แอร์ทำงานแล้ว ผมจะไม่ค่อยได้ตัดต่อนะครับคลิป ข้างบนเปิดหนึ่งตัวของเด็กๆเขา จะเป็นตัว inverter ตัวนู้นนะ มองเห็นหรือเปล่าเอ่ย ค่อนข้างจะบัง แต่เป็น inverter ที่บ้านก็จะใช้แอร์ inverter ซะส่วนมาก เพราะว่าเวลาได้อุณหภูมิแล้วเขาก็จะเดินรอบเบานี่นะครับ เป็นแอร์ inverter ตัวนี้ติดใหม่ เพราะเราติดแอร์เองอะ inverter นะครับ ที่บ้านก็ ผมก็รับติดแอร์ด้วย แอร์มือสองก็จะ ยังมีอยู่พอรับ turn มามั่งติดมือหนึ่งไปมั่ง อันนี้หมื่นแปด อันนี้เป็นของใหม่ อารมณ์อะไรก็จะมีหมดนะครับ ตัวนี้มิตซูตัวนี้ไดกิน อันนี้เป็นคอยเย็นไว้สำหรับติดลูกค้า นี่ท่อทองแดง ก็จะประมาณนี้ นะดูตัวนี้ ขึ้นยัง ยังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าแบต อ่าตัวนี้แบตแจ้งสถานะเริ่มตกมาบ้างแล้วไฟสีส้มเริ่มตกแล้ว เดี๋ยวไฟสีส้มตกเดี๋ยวตัววัตต์ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่ลด ถ้าตัวนั้นผลิตได้เยอะก็จะไม่ลด ตอนนี้แอร์เริ่มทำงานแล้ว อันนี้หมื่นสามพัน บี ที ยู ระบบ inverter นะครับ แอร์กำลังเร่งรอบ ไปดูว่าโหลดกี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้คีมย้ำ สำหรับชุดโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ก็จะเป็นมิเตอร์ ก็นี้ก็จะมีชุดสำหรับงานโครงสร้างของแผ่นโซลาร์เซลล์ อันนี้ข้อต่อ ข้อต่อแผ่นโซลาร์เซลล์ระหว่างแผ่นนะแผ่นแผ่นที่ยึด นี่ก็ยึดแผ่น มันมีหลายแบบ ชุดนี้ที่เหลือจะติดให้ลูกค้า น็อตก็จะเป็นสเตนเลส ไม่ต้องกลัวสนิมขึ้นนะครับเป็นสเตนเลสทั้งหมดเพราะว่าขึ้นอยู่บน โครงหลังคานี่สเตนเลสอันนี้เป็นปีเนียมปีเนียมยังหนา นี่นะครับ อ่าวัตต์เริ่มมาแล้วครับ เจ็ดเจ็ดสิบแปดแปดสิบแปดขึ้นไปเรื่อยครับ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์แล้ว เราจะเริ่มขึ้น แต่ผมต้องการให้พลังงานมัน เร็วขึ้นอีกนิดนึง ผมจะไปเปิดปั๊มน้ำนะ แต่เดี๋ยวมอเตอร์ทำงานแน่นอน เป็น ปั๊มน้ำโอ้โหอย่างรกเลย หญ้าเขียวจริงหน้าฝนนี่ปั๊มน้ำ ตอนนี้ ปั๊มรถทั้งสวนนะครับผมเดินระบบไว้ อ่าโอเค เราไปดูโหลดกันว่า ปั๊มน้ำทำงานแล้ว โหลดตัวนี้ก็จะขึ้นเลยนะครับเนี่ยเก้าร้อยกว่าวัตต์แล้ว อ่ามาแล้ว สิบเจ็ดแอมป์สิบแปดแอมป์ ตัวนี้มายี่สิบสองเลย หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับมาสองชุดเพราะผมทำสองชุด ก็มาดู เจ้าตัวนี้โหลดกี่เปอร์เซ็นต์ อืม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เกือบร้อยแต่ยังไม่ถึง อ่า เริ่มโมโหแล้วนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเริ่มระบายความร้อนแล้วนะครับ อุณหภูมิตัว inverter เขาจะมีความร้อน เขาก็จะระบายตัวเอง ฝุ่นก็จะเยอะนิดนึง ตัวนี้เป็นการไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นโหลดที่เอาไปใช้ output นะครับ นี่ เอ ซี in ไฟฟ้าเข้ามาเสริม ถ้าไม่มีไฟฟ้าเสริมกลางคืน ถ้าเกิดไฟ ไฟเราไม่เยอะพอ เราใช้อย่างที่ผ่านมาสองสามวันเนี่ย แสงโซลาร์เซลล์ไม่มีเลย เพราะว่าพายุเข้า ถามว่าใช้ไฟฟ้าไหม เวลาผมเปิดแอร์ ผมก็จะเปิดแค่ประมาณเอายี่ห้าสองตัว ถ้ายี่ห้าสองตัวกับตู้เย็นหนึ่งเครื่อง แล้วก็ตู้แช่แข็งอีกหนึ่งเครื่อง แล้วก็ออกซิเจนปลาอีกหนึ่งตัว ก็พาไปเดินเปิดตลอดยี่สิบสี่แล้วพัดลมหมา พัดลมหมาเนี่ยเปิดตลอดยี่ตลอดทั้งคืนทั้งคืน ก็คือตัวใหญ่นี่นะ ตัวใหญ่นะตอนนี้ออกออกปลาออกบ่อปลาคาร์ฟด้วย ไฟไม่ไม่หมดนะครับ ไฟก็ยังเกือบเต็มแต่ไม่เต็มอย่างเงี้ย ผมก็ยังได้ไฟใช้ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลย กลายกลายเป็นว่าค่าไฟของผมอะเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเสียอยู่ที่ห้าสิบกว่าบาท ค่าไฟ แต่ไปหนักตรงค่าน้ำเพราะว่าผม ผมไม่ได้เปิดดู เอาเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปยาวๆ โอเค นี่นะครับ เปิดปั๊มน้ำหนึ่งตัว แอร์สองตัว แล้วก็ตู้เย็นอะไร เครื่องก็จะระบายความร้อนตัวเองวัตต์ขึ้นมาพันกว่าวัตต์อ่าสิบแปดแอมป์พระอาทิตย์อาจจะองศาอาจจะเอียง อันนี้พันสามร้อยวัตต์ อันนี้ยี่สิบสองแอมป์พันสองเนาะเกือบเกือบพันสามอ่าอันนี้พันห้าสิบวัตต์ ก็จะประมาณนี้พวกผมทำไมบางคนบอกว่าทำไมใช้สองตัว อ๋อ ผมอยากให้ตัวนี้มันพักบ้าง วิ่งไม่ต้องเต็มร้อยวิ่งสักหกสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าตัวเดียวก็เกือบเต็มร้อย ถ้าเต็มร้อยโอกาสที่มันจะพังก็เร็ว เพราะเรามีไมล์รถเราวิ่งร้อยหกสิบเราเหยียบร้อยหกสิบตลอดหรือเปล่า เราคิดว่าเครื่องมันจะหอนมันจะคางมันจะร้อนมันจะอะไรขนาดไหน ผมเลยใช้สองตัว บางคนก็คอมเมนต์ว่าเปลือง ใช้ตั้งสองตัว จริงๆแล้วมันใช้ตัวเดียวก็พอ มันสามารถรองรับเกินตัวมันเองได้อะไรได้ผมก็ไม่ไม่ฟังครับ ผมไม่เชื่อผมเอาความสบายใจของผมเอง โอเคนะครับ สวัสดีครับ